กราบสวัสดีชาวไทยวันนี้เรามาอยู่ใน channel ONE 1K เช่นเคยนะผมวันนี้เรามาอยู่ในช่วงเรื่องเล่าไอ้น้อง วันนี้ ONE เป็น วันนี้ ONE 1K มีเรื่องเล่านะผมก็มีมันแรกอะ ไหน จะมีเรื่องเล่านะครับ เรื่องผี เรื่องนี้เรื่องผมว่าจะเล่ามาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้เล่าเลยนะมันเป็นแบบ ผี ใช่มันเป็นเกี่ยวกับผี ผีใช่แล้วผมจะมาเล่าเรื่องผีนะฮะคุณผู้ชมก่อนจะไปฟังเรื่องเล่าเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผม เรา เราจะมาเล่าเรื่องนี้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งเล่าเรื่องผีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะผมเพราะผมเป็นคนพูดชอบแบบ ติดขัดนิดหน่อยนะ
ปกติชีวิตจริงกับชีวิตจริงกับชีวิตหน้ากล้องอะแบบคนละคนเลยนะใช่ประมาณนั้นคือเป็นแบบ acting แต่ก็จริงๆก็ทำแบบมีความสุขนะใช่ว่าทำแล้วไม่มีความสุขก็ทำเยอะมีความสุขนี่แหละผมทำแบบมีความสุขนี่แหละไม่ใช่ว่าผมแบบไม่มีความสุขมีความสุขแบบ happy อะไร happy ใช่ประมาณนี้ผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดแบบติดอ่างประมาณแบบติดอ่างพูดแบบ ประมาณนี้ทุกคนผมพูดแบบ มันอธิบายยากสมมตินะสมมติมีคนคุยกับผมนะผมพูดไม่รู้เรื่องเลยผมแบบมีแบบเชี่ยกูจะคุยอะไรดีประมาณนี้ผมประมาณว่ากูจะคุยอะไรดีกูจะคุยอะไรดีกับคนคนนั้นคือสมมติว่าเขาถามกูถามผมนะสมมติว่าเชี่ยกินข้าวยังวะผมอะ ถ้าสมมติเขาพูดแบบกินข้าวยังวะแล้วมันจะทำอะไรเขาพูดของกันอย่างเดียวกินข้าวยังกินข้าวเสร็จจะทำอะไรวะกูจะไปไม่เป็นเลยนะแบบประมาณกูจะยืนทบทวนชีวิตตัวเองประมาณว่าครับผมกินข้าวผมก็อาบน้ำเป็นเรื่องสมองคืออะไรนี่คิดพูดแบบคือพูดไม่ได้คิดคือพูดแบบเวเนี่ยเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องคนอื่นแบบมันไม่ใช่นะ กูคุยเรื่องไปกดตังค์กดตังค์คือเขากูว่าอยากกดตังค์ไปโอนตังค์ผมเดี๋ยวผมขี้เกียจพาไปโอนตังค์โอนตังค์หาหรือกดตังค์หากูพูดผิดผมเรียกว่าพูดผิดบ่อยมากเลยนะผมพูดผิดคือแล้ววันในการพูดผิดอ่ะคือที่สุดแล้วคือของเนี่ย แล้วคือแบบชอบพูดผิดชอบพูดไปเรื่อยนะแล้วผมก็เริ่มยาวแล้วนะก็เริ่มแบบต้องไปตัดได้แล้วนะมึงเดี๋ยวไปตัดเลยนะต้องไปตัดผมแล้วผมเริ่มยาวแล้วผมจะไว้ผมยาวผมแบบไม่เท่ผมสำหรับผมนะผมคิดว่ามันเท่ แล้วผมทุกวันนี้ก็ เริ่มทำงานทุกวันแล้วผมก็ไม่ได้ทำปอกทำอะไรลุกนะก็เลยแบบทำคลิปแบบเปิดหน้ากล้องเนี้ยก็กี่วันวะหลายวันนะที่ไม่เปิดหน้ากล้องแบบเนี้ยแต่ไม่รู้นะว่าคลิปมันจะมีเสียงเปล่าพอหน้าตาปุ๊บไม่มีเสียงเลยนะ
โอเคแล้วก็ทุกคนลืมไปเลยว่ากูจะต้นคลิปกูจะมาเล่าเรื่องผีหรือจะมาคุยโม้โอ้อวดเคี้ยวส้นตีนอะไรเนี่ยมันไม่ได้รายการไปมันไม่ใช่ว่ารายการ ONE ขี้บ่นไอ้น้องมันอันนี้เป็นรายการเรื่องเล่า มาเริ่ม EP เลยไหมล่ะ EP ที่1ตั้งแต่จนเด็กจนโตผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสักเท่าไหร่นะแต่โอเคงั้นเรามาเริ่มรายการใหม่คือ ONE 1K เรื่องเล่า EP 1ไอ้น้อง โอเคเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เล่าอะไรนะผม เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องสมัยเด็กๆอ่ะสมัยตอนผมอยู่กับพ่อเลี้ยงนะ <coughs> ตอนนั้นผมอยู่กับน้องสองคนตอนนั้นผมว่า เวยังเรียนอยู่ยังเรียนตอนนั้นผมจำป.2 มั้งป.2 เป็นคำจำป.2 ใช่ป.2 ตอนนั้นผมอยู่ป.2 นะฮะพอแต่ก็พอแบบรู้ความอ่ะหูจะคว่ำประมาณนี้แหละน้ำส้มผมก็ประมาณหูจะคว่ำนี่แหละเว้ย หูจะควบเนี่ยพ่อแบบเห็นหนุนเห็นนี่ก็เอ้ยแต่ตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่คิดนะก็คิดนะเว้ยแต่ทุกวันนี้ก็คิดอยู่ตอนมาทำคลิปเลยผมก็นั่งคิดว่าถ้าสมมติถ้าเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอวะ มันเป็นเรื่องจริงแบบกูเห็นจริงๆเปล่าว่าวันนั้นมันคือจริงๆเปล่าว่าแต่วันนั้นอ่ะ โอเคมาเล่าแต่ต้นเลยนะคือวันนั้นอ่ะเฮ้ยหรือผมเคยเล่าไปแล้ววะ เฮ้ยแต่ยัง เอาใหม่โอเควันนั้นอ่ะ ผมจำได้เลยนะวันนั้นมันมีงานเลี้ยงงานนึงอยู่ ที่เขาจัดงานวันเกิดอย่างนั้นแล้วทีนี้เขามาเชิญพ่อกับแม่ผมอ่ะ แต่ผมไม่ไปไม่ใช่ว่าไม่ไปคือไปอยู่แต่ไปแป๊บเดียวก็กลับมาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขากินเหล้ากันใช่ไหมล่ะอย่างเช่นแบบผู้หลักผู้ใหญ่เขากินเหล้ากันเขาสังสรรค์กันใช่ไหมพ่อกับแม่ผมก็เลยนั่งนานไปหน่อย อันนี้ปลพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วโอเคไม่เล่าพูดเรื่องดราม่าไอ้สัตว์โอเควันนั้นอ่ะผมกลับมาก็บ้านกับน้องก่อนเลยสองคน แต่ตอนเดินกลับบ้านมาคือเพื่อนในที่จัดงาน กูจะเกือบพูดจนเรียกว่าจัดงานวันศพ จัดงานวันเกิดมันก็เดินมาส่งอะฮะใช่มันเดินมาส่งว่าตอนนั้นอะมันเป็นทางเปี่ยวมันก็ไม่ใช่ว่าทางเปี่ยวหรอกมันเป็นแค่เสาไฟแบบเป็นหน้าบ้านคนแหละแต่เขาแค่ไม่เปิดไฟเฉยๆแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมัยก่อนเขากลัวเปลืองไฟกันมากขนาดนั้นเลยเหรอถึงปิดแม่งปิดโอ้โหไอ้สัตว์ปิดแบบเพี้ยนดับมืดตึ๊บเลยอ่ะ แล้วเราก็เดินกลับบ้านมาจนมาถึงบ้าน จนมาถึงบ้านปุ๊บผมก็เหี้ยขี้เกียจอาบน้ำไอ้น้องเล่นแบบเหงื่อแบบแตกซ่าเลยนะเหงื่อแตกซ่าเลยทีนี้ก็กูขี้เกียจไอ้กูขี้เกียจไปเหี้ยอะไรนี่ขี้เกียจอาบน้ำไอ้น้องแล้วก็ไม่อาบน้ำเลยก็นอนเลยผมก็กับน้องก็นอนน้องสาวนะปลน้องสาวอะฮะผมก็นอนสองคนน้องสาวละ เราก็ไม่ได้นอนแบบ ซุ่มซ่ามไว้เหี้ยเราก็ไม่ได้นอนแยกกันนะคือผมนอนด้วยกันนั่นแหละ ตอนนั้นน้องสาวผมก็ มันก็พอเดินได้ ทุกคนดีอ่ะน้องสาวผมมันก็มานอนด้วยกันนี่แหละผมก็พ่อแม่ผมแบบหัดให้ผมรู้จักนอนคนเดียวตัวคนเดียวตั้งแต่เด็กๆนะ หัดให้นอนคนเดียวหรืออะไรคนเดียวนอนกับสองคนน้องและผมเป็นคนแบบ ได้นอนตรงมุมบันได บ้านผมจะเป็นบ้านไอ้บ้านไม้สองชั้นนะฮะผมเป็นบ้านไม้สองชั้น แล้วผมนอนใต้บันไดเลย <coughs> แล้วบันไดผมอาจจะเป็นช่องที่แบบช่องใหญ่ๆเลยช่องกว้างๆเลยประมาณแบบประมาณเนี้ยพอให้เห็นแบบคนเดินไปเดินมาได้ พอให้เห็นว่าคนมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นพอให้เห็นแบบเท้าเฉยๆนะฮะ และประวัติบ้านพ่อผมนะผมเคยฟังจากลุงไอ้ลุงเป็นที่เป็นเพื่อนพ่อเลี้ยงผมนะเขาก็เคยเล่ามาเขาเล่าให้ผมฟังตลอดเลยนะแล้วก็คนแถวๆนั้นนะก็มีประวัติหลายอย่างที่เขาชอบเล่าให้ผมฟัง ดูไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหลอกกูเปล่านะ เพราะเขาแบบพ่อผมเป็นคนที่แบบ เวพ่อผมเคยเล่าให้ฟังนะแต่พ่อผมเป็นคนเวไม่อยากขึ้นไปเล่นบนบ้านเพราะของบนบ้านผมอะไอ้บ้านพ่อผมอะมันมีแต่ของขลังเว้ยมีแต่พระมีแต่อะไรมีแบบหลายอย่างแต่ผมขอไม่เล่าแล้วกันนะฮะมีพระมีอะไรหลายอย่างหลายหลายอย่างเลยมันก็เป็นแบบบ้านเลยไม่อยากให้ขึ้นไปเล่นเพราะกูซนกูดื้อกูมึน เขากูไปแบบทำนู่นทำนี่แบบจังงจังไรเงี้ยมันจะเป็นห้องลับ มันจะเป็นห้องลับเป็นห้องแบบห้องที่แบบเก็บข้าวของ แบบเก็บข้าวของแบบ หลายอย่างเลยแต่เขาก็ไม่กล้าให้กูขึ้นไปไงแต่จะขึ้นไปได้ก็ตอน พ่อผมขึ้นไปดูโทรทัศน์หรือดูหนังดูแบบ เปิดแผ่นซีดงแผ่นซีดีอะสมัยก่อนนะแผ่นซีดงแผ่นซีดีเดินดูหนังเชิญลงเชิญหลงอะประมาณเนี้ย กับลุงเขาก็ไปยืมแผ่นซีดีจากบ้านเนี้ย <laughs> บ้านเนี้ยที่ดูเสร็จปุ๊บก็ไปยืมเขามายืมเขามาแล้วก็เอ้ยเหล้าขวดนึงไอ้น้องเหล้าขวดนึงกับแก้มแล้วดูหนังบนเพลินนี่เหี้ยบนโหนกสมัยก่อนมันคิดถึงสมัยก่อนนะพูดไปพูดมามันก็คิดถึงนะแบบสมัยก่อนเนี่ย มีแต่มันมีความสุขจริงๆนะช่วงที่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโทรศัพท์สมัยก่อนคือแบบหนังติ๊กห้อยคอไอ้น้อง ก็มีความสุขอะสมัยก่อนนะพูดแล้วคิดถึงคิดถึงนะจริงๆนะ มาเล่ากันต่อเลยอะฮะ มันเป็นประวัติที่แบบ งั้นเอาประวัติแรกคนที่เล่าให้ผมฟังคนแรกคนแรกๆเลยนะไม่ใช่ลุงไอ้ที่เป็นเพื่อนพ่อผมนะลุงที่เป็นเพื่อนพ่อผมไอ้ตอนนั้นที่คนบอกคนแรกๆว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ย หมอกบ้านมึงมีผีเหรอ เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดแกล้งผมอะนะแล้วผมก็ไอ้ลุงผมไม่รู้ ผมไม่รู้อันนี้เป็นไอ้เฮียขายของนะเฮียขายของอ่ะเขาเป็นแบบเจ้าของร้านเขาก็บอกเฮ้ยหมอกบ้านมึงมีผี แล้วผมอะไรผมไม่รู้ นะประมาณนั้นตอนนั้นผมไปซื้อของเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่านี่ตอนคืนวันนั้นน่ะตี 2แกแบบ แกจะมีเมียนะเป็นเมียแกเป็นคนเจ้าของร้านจริงๆแต่แกไปทำงานที่ กูพูดไม่รู้เรื่องว่ะโหโหล คือคนที่เล่าให้ผมฟังอ่ะเขาเป็นแบบ แฟนของเจ้าของร้าน <laughs> ไม่ใช่เจ้าของร้านแต่เขาไปทำงานที่ไกลๆเผื่อเขาจะกลับมาได้ประมาณเดือนครั้งเดือนละครั้งนะกลับบ้านมาทีอ่ะแล้วทีนี้เขาก็กลับบ้านมาประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองใช่ประมาณตีหนึ่งตีสอง แล้วเขาก็กลับบ้านมาเขาก็บอกมาเล่าให้ผมฟังเลยบ้านมึงมีผีไหมไอ้หมอบอกผมไม่รู้ แล้วผมบอกผีอะไรอ่ะคืออะไรอะไรคือผีตอนนั้นยังไม่รู้จักแบบ ผีมันเป็นตัวไงตอนนั้นไม่เชื่อ <laughs> มีผีไอ้น้องตอนนั้นมันเป็นเด็กยังไม่เชื่อเลยเห็นแต่เขาเล่ากันนะไม่ใช่ว่าไม่เคยได้ยินก่อนนะไม่เคยได้ยินแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อผีเรื่องผีตั้งแต่เด็กแล้ว คนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าวันนั้นลุงกลับมานะ ลุงเห็นใครไม่รู้เดินจากบนบ้านใส่เสื้อสีขาวผมยาวๆไอ้น้องตอนนั้นคือกูตั้งใจฟังมากๆอ่ะเขาเล่าให้กูฟังเดินแบบเดินลงมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาสักพักลุงแกแบบ แม่งแบบตั้งใจมองอ่ะคือแบบตอนนั้นมันมืดมากตั้งใจมองอ่ะมองไปเชี่ย สักพักเขาหยุดแล้วกวักมือแล้วลุงก็เปิดประตูเข้าบ้านเลยน้องตอนนั้นกลับบ้านมาไอ้เหี้ยกูกลัว กูกลัวและคืนนั้นอ่ะกูขอพ่อเลยพ่อ ขอนอนด้วยได้ไหม ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เริ่มกลัวผีเลยเริ่มกลัวผีเลยเริ่มแอบแบบตอนคืนปุ๊บเริ่มแอบไปนอนใกล้ๆพ่อใกล้แม่ประมาณเนี้ยผมมองแม่ไป ก็ไปนอนใกล้ๆเขาตื่นเช้ามาก็ไม่ได้โดนด่าโดนดุนะแต่ก็ยังไงแหละก็เป็นเด็กเนาะเขากลัวผีอะไรทีเนี้ยลุงเขามีวันหนึ่งที่ลุงเขากินเหล้า ผมไม่ใช่ลุงเจ้าของร้านนะแต่วันนี้เป็นลุงของเพื่อนพ่อผมอ่ะฮะลุงของเพื่อนพ่อผม วันนั้นแกกินเหล้าเลยกูก็ถามเลย ลุงเคยเห็นผีไหม แต่กูแกไม่รู้เหมือนกันว่าแกขี้โม้หรืออะไรนะแกบอกเคยอยู่สมัยก่อนที่พูดตามภาษาผู้เฒ่าแบบกินเหล้าเนาะ แต่ก็ไม่ได้บูลลี่เขานะก็ไม่ได้ว่าเขาติดเหล้านะแต่ก็แบบตามภาษาคนเมานั่นแหละเขาก็เล่าไปทั่วเลยจนมันมีบางสะดุดตรงนึงอะไอ้บ้านกูอะแกบอกเนี่ยบ้านเองก็มีผีนะ ไอ้สัตว์กูใจแบบตึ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 บแล้วไอ้น้องไอ้เหี้ยมันเรื่องจริงมันเรื่องจริงเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งบ้านกูมีผีเหรอวะ บ้านเดียอะไรทีเนี้ยไหนไหนลุงเล่าให้ฟังหน่อย สมัยมึงอะ ตอนมึงแบบตอนนั้นอะพ่อเลี้ยงผมอะคือแกเคยมีเมียคนนึงนะฮะแล้วเมียแกเสียวันแรกเลย เสียวันแรกแล้วทีเนี้ย เสียไปได้ประมาณเดือนสองเดือนอะแกพูดให้ผมฟังนะเดือนสองเดือนแกก็นั่งมาดูหนังที่เดิมแกเลยแกขึ้นไปดูหนังดูหนังสักพัก แกลุงผมนะแกบอกหันไปหาพ่อผมอะปุ๊บเห็นเขานั่งใกล้ๆกันเลย เห็นคนที่แบบ ขออนุญาตเด้อ คนที่แบบ แฟนเก่าของพ่อเลี้ยงผมอะนั่งใกล้ๆอะทีนี้แกบอกตกใจมากๆแกก็โดดลงจากบ้านเลยไอ้น้องไม่เจ็บไม่อะไรด้วยแกวิ่งกลับบ้านแกตกใจไงแล้วพ่อผมอะแกก็บอกอะไรเป็นไรแล้วแกก็งงๆตื่นเช้ามาคุยกันว่าแกเห็นผีว่าแกเห็นแบบแฟนของพ่อผมอะนั่งใกล้ๆกันเลยคือแบบนั่งใกล้ๆกันแบบแต่ไม่เห็นหน้าแล้วคือผมปิดอะที่พูดแล้วกูหลอนนะเว้ย ไอ้สัสพูดแล้วหลอน พูดแล้วหลอนเองเนี่ยแต่มันหลอนจริงๆนะสมัยนั้นคือแบบฟังที่แบบขนลุกฟู่เลยขนลุกฟู่เลย แต่เล่าให้ฟังว่าแบบเห็นเริ่มแบบเริ่มเห็นบ่อยแล้วเริ่มเห็นบ่อยแล้วบ่อยครั้งอ่ะเช่นตอนเวลาแกจะเดินมาบ้านอ่ะตอนคืนนะแกก็จะเห็นผู้หญิงแบบตรงหน้าต่าง คิดใหญ่กูมาเล่าอ่ะนี่คิด กูหลอนจริงๆนะเห็นผู้หญิงตรงหน้าต่างผู้หญิงมาตรงหน้าต่างมาเปิดหน้าต่างเองหน้าต่างอยู่ดีมันก็เปิดเองประตูบ้านก็เปิดเอง สมัยนั้นแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าแกพูดแต่งขึ้นมาหรือเรื่องเล่าหรือแบบพูดหลอกเด็กอยากให้เด็กขึ้นไปบนบ้านไงแกก็แบบบอกเลยแกก็อะไรไม่รู้เป็นห่วงแทนพ่อกูเลย ประมาณเนี้ยแต่ตอนนั้นก็เชื่อนะกูเชื่อนะคือแบบเชื่อมันจริงเหรอวะ สุดท้าย มาต่อเรื่องวันเกิดเพื่อนที่พ่อผมไปกินเหล้าอะไรตอนนั้นผ่านมาตอนนั้นผมอยู่ป.2 ผ่านมาเลยปุ๊บกระโดดปุ๊บมาต่อติดปฏิปต่อกัน วันนั้นอ่ะผมนอนคืนนั้นอ่ะคือตอนนั้นไม่ได้กลัวผีแล้วนะคือตอนนั้นอ่ะ คือไม่ได้กลัวผีแล้วคือมันแบบ ไม่กลัวแล้วเพราะรู้ไหมทำไมผมถึงไม่กลัว เพราะเวลาไปโรงเรียนอ่ะมันจะมีหนังเรื่องนึงอ่ะ อะไรวะ ไอ้ที่แบบพระเอกแบบไอ้ดวงจันทร์ที่เขม่าควันเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะ มันไม่ใช่ หนังอะไรวะ หนังในละครอ่ะละครช่องสามช่องสามช่องสามไอ้น้องช่องสามก็มาช่องสามช่องสาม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 ไอ้เหี้ยทรีเนี่ย ช่องสาม นั่นแหละมันเป็นละครหนึ่งที่ทำแบบไอ้เนี้ยดูเสร็จ จะไปเมาส์มอยกับโรงเรียนเลยมีใครเคยเป็นไหมอีกการแบบไปเมาส์มอยดูหนังนู้นเรื่องนู้นเรื่องเนี้ยแบบไปเมาส์มอยกับเพื่อนที่โรงเรียนน่ะประมาณว่าเชี่ยกูดูเรื่องนี้ว่ะเชี่ยอย่างเช่นนาคีหรือเรื่องแบบดังๆในสมัยนั้นเลยนะแบบฮิตฮิตสุดๆอ่ะสมัยแบบไอ้ทศพลแบบนาคีเจ้าแม่นาคีสมัยก่อนโอ้ยพูดแบบไอ้เหี้ยขี้อวดจะยิบหายแบบ เนี่ยเหี้ยคนนี้กูดูได้เลยกูได้แล้วจะมาต่อกันในเรื่องที่มันเป็นเรื่องอะไรผมจำชื่อเรื่องไม่ได้เนาะก็ต้องขออภัยเป็นแบบพระเอกไปทะลุมิติแล้วทีเนี้ยจะมีพวกปีศาจอะไรแล้วทีนี้ไปเล่ากันแบบไอ้เหี้ยหมอกมึงกลัวผีไหมวะไอ้น้องบอกเฮ้ยกูไม่กลัวแบบเปรียบคนขี้โม้คนขี้อวดอะแต่วันนั้นบอกไม่กลัวไม่กลัว มันก็มีพระองค์หนึ่งนะเว้ยเขายิ่งแบบ พูดมาเลยประมาณว่าผีมันไม่มีจริงหรอกมันเป็นจิตปรุงแต่งของมนุษย์ขึ้นเกิดขึ้นมาเองไอตอนนั้นไปทำบุญในวัดไงไปทำบุญในวัดตากบงตากบาตรแล้วก็ไปวัดฟังพระเทศอะไรเนี่ยแหละเขาบอกตั้งแต่วันนั้นมาก็เริ่มรู้สึกว่าใช่มันไม่จริงหรอกก็ต้องแบบตั้งแต่ฟังตามานะฟังลุงแกมากูไม่เคยเจอไม่เคยเจอเลยก็ทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยไม่เชื่อเลยก็กล้านอนคนเดียวเนี่ยแหละสุดท้ายก็ มีอยู่คืนหนึ่งไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรอ่ะอยู่ดีอ่ะได้ยินเสียงบนบ้านเว้ย ก๊อกก๊อกเสียงคนเดินเลยนะไม่ใช่เสียงก๊อกก๊อกนะมันจะ เสียงคนเดินคนเดินย่ำไม้อ่ะมีคนเดินย่ำไม้เลย แล้วตอนนั้นอ่ะไม่รู้สึกอะไรตอนแรกนึกว่าแมว แมวตอนนั้นลิ้นไอ้ โอ้ยแค่ลิ้นพันไปสัตว์ตอนนั้นนึกว่าแมวแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแต่ตอนนั้นก็ถามว่ากลัวมันก็เริ่มกลัวนิดหน่อยเพราะกลัวเพราะว่าพ่อไม่อยู่บ้านไงพ่อไม่อยู่บ้านไง เริ่มกลัวไอ้น้องแม่งโอ้โหเฮ้ยมาปุ๊บแม่งนอนหลับปั๊บเลยเฮ้ยแม่งนอนดีหายตอนแรกว่าจะปลุกมาคุยหน่อยแต่ก็แบบไม่อยากปลุกมาเพราะสมัยก่อนนะน้องผมไม่ค่อยจี๊ดอ่ะจี๊ดจริงไอ้เหี้ยปลุกนิดหน่อยแม่งร้องไห้แน่นอนไอ้สัตว์ฟ้องพ่อกูโดนตีแน่ โคตรจี๊ดที่สุดของเขาว่าจี๊ดแล้วไอ้น้อง สักพักแบบเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับ ไอ้สัตว์ โคตรผีเสียงประตูแบบแหง เสียงโอ้ยเหี้ยเอ้ยพูดไปแบบเปียกเสียงแบบประตูแบบเปิดเลยอะ เสียงแบบช้าๆเลยนะ ปั๊บปุ๊บ สักพักไอ้เหี้ยกูคลุมผ้าห่มเลย กูกลัวคือตอนนั้นอ่ะเหงื่อแตกนะคลุมผ้าห่มแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยร้อนว่ะสัตว์ แบบหายใจก็ไม่ออกเลยเปิดแบบมีใครเคยทำบ้างว่าไป ไอ้ผ้าห่มปิดแล้วทีนี้มันไว้ตรงจมูกให้หายใจสักพักไม่ทนไม่ไหวใช่มันร้อนขนาดมีพัดลมนะร้อนไอ้สัตว์ร้อนสักพักเปิดมาปุ๊บ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนห้อยหัวลงมา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบเงาต้นไม้หรืออะไรนะแต่มันเป็นหัวคนแบบผม สะบัดไปสะบัดมาจริงๆนะทุกคน มันเป็นเรื่องจริงนะคือตอนนั้นผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเงาไม้หรือเปล่าแต่ตอนนั้น คือกลัวสัสๆกลัวสัสๆจนแบบร้องไห้อะจนแบบสักพักแบบภาวนาให้พ่อมาแต่ในช่วงเวลานั้นคือแบบไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยโคตรยาวนาน แบบเหมือนกูผ่านไป20 คืนน่ะเหี้ยโอ้โหเหี้ยเปิดดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอ่ะสักพักกูได้ยินเสียงพ่อมาดีใจเลยเหี้ยดีใจเลยได้ยินเสียงพ่อมาแบบเจจ่าเจจ่ามากับแม่เนี่ยดีใจเลยเหี้ยแบบรู้สึกอุ่นใจอ่ะสักพักแบบ ปิดผ้าห่มไปเลยปิดผ้าห่มไปเลยรู้สึกอุ่นใจสักพักเปิดผ้าห่มมาปุ๊บไอ้เหี้ยเงานั้นหายเว้ย จีเซ่เงาหายเหี้ยคือตอนแรกก็ ไอ้เหี้ยกูกลัวนะคือตอนนั้นช่วงเวลานั้นกูกลัวแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงเวลานั้นมันกี่ทุ่มไงเพราะตอนช่วงนั้นไม่มีโทรศัพท์ไม่มีนาฬิกาเนาะ นาฬิกาอยู่กับพ่อไม่รู้เหมือนกันว่ากี่โมงกี่ยาม เงาหายมาเป็นหัวคนแบบ ห้อยลงมาแล้วทีนี้ผมมันสะบัดสะบัดอ่ะ เชี่ยแล้วไม่มีลมด้วยนะช่วงนั้นอ่ะคือตอนนั้นจะมีต้นมะม่วงหนึ่งอ่ะตอนแรกนะตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยว่ามันเป็นเงาเพราะตอนนั้นแบบไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยคิดว่าไอ้นั่นมันเป็นเงาก็คือแบบตอนเด็กๆยังไงก็มีจิตปรุงแต่งแล้วไอ้เชี่ยขนลุกจริงไงช่วงเวลานั้นคือขนลุกสัสๆอ่ะคือว่าช่วงนั้นอ่ะกูกลัวมากๆเลยนะทุกคนตื่นเช้ามาไปฟ้องพ่อไงบอกพ่อพ่อหนูเห็นคนแบบ ห้อยหัวลงมาพ่อหัวแกบอกแกไม่เชื่อไอ้น้องแกไม่เชื่อไอ้น้อง บอกแกไปแกบอกไม่เชื่อไม่เชื่อทีนี้ไปบอกตาแม่งตายิ่งพูดให้กูกลัวกว่าเดิมบอกนั่นแหละมึงระวังระวังของจะมาเอาชีวิตมึงโอ้โหไอ้เหี้ยมึงขึ้นไปเล่นบนบ้านใช่ไหม ไอ้เหี้ย กูกลัวกูหลอนเลยตั้งแต่วันนั้นมาก็ ไม่ทะลึ่งขึ้นไปไม่ทะลึ่งอะไรแล้วถ้าผู้ใหญ่ผู้เราผู้ใหญ่มาขึ้นไปกูก็ไม่ขึ้นไปตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เลยกลัวจนมาถึงทุกวันนี้ก็แอบหลอนๆนิดหน่อยนะทุกวันเนี่ยถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึง ไม่อยากคิดถึงด้วยซ้ำแต่ในหัวสมองกูผุดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเวลาแบบนี่กูทำลงคอนเทนต์อะไรอยู่ว่าเลยก็คิดคอนเทนต์นี้มาได้เลยก็โอ้ยเอาไหมวะไอ้น้องเรื่องเล่า มันก็เป็นแบบสมัยเด็กๆนะแต่ทุกวันนี้ผมก็เริ่มไม่แบบ50-50คือก็ไม่กลัวแล้วก็กลัว ไม่กลัวแล้วก็กลัว ก็คือกลัวเนี่ยแหละกลัว50ไม่กลัว50ประมาณนี้คือแบบเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งส่วนมากก็เป็นแนววิทยาศาสตร์มากกว่าจิตวิทยาศาสตร์ มีเรื่องจิตวิทยาศาสตร์ในวิทยาศาสตร์ไงแบบความเป็นจริงหลักความเป็นจริงว่าแต่ทุกวันนี้ผมก็คิดถ้าถาม ตอนนี้เหรอถ้าตอนนั้นมันคืออะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นเงาไม้ใช่เป็นเงาไม้แต่ เงาไม้คือไอ้ตรงผมสะบัดก็เหมือนผมคนจริงๆนะผมคือผมยาวหน้าคนมาไปเลยอะแต่ไม่เห็นคอนะคือแบบเห็นแบบ ประมาณนี้เลยแล้วผมยาวๆ ก็เริ่ม ไปมาประมาณทรงประมาณนี้เลยนะทุกคนเนี่ยถามว่าหลอนไหมก็หลอนแหละช่วงนั้นนะหลอนแต่ทุกวันนี้ก็ถามคิดว่าน่าจะเป็นเงาไม้หรือว่าเงาอะไรสักอย่างนั่นแหละ ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่านั้นเป็นเดือนแจ้งด้วยน่าจะเห็นหน้าแบบชัดๆถ้าวันนั้นเป็นเดือนแจ้งจริงๆน่าจะรู้แหละ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาบ่นเรื่องไม่ใช่บ่นในสัตว์อันนี้ไม่ใช่ เรื่องบ่นอันนี้เป็นเรื่องเล่าเป็น EP แรกผมนะผมก็จะสร้าง EP บ่อยๆในเรื่องเล่าผีอ่ะคือผมเป็นเด็กมีเซนส์สักหน่อยเพราะเป็นคนที่ชอบเห็นนู่นเห็นนี่ตั้งแต่เด็กแล้ว คนที่แบบมีทรงมีเซนส์เรื่องพงเรื่องผีตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ แต่ไอสัตว์กูมีเซนส์ขนาดนี้แต่กูก็ยังไม่เชื่อ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะแต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะไม่ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็คนอยู่ส่วนคนผีก็อยู่ส่วนผีอะไรก็อยู่ส่วน ต่างใครต่างอยู่ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าใครแบบชอบในคอนเทนต์แบบแนวนี้ก็ขอกันไม่ได้ ไอ้ช่วงเขินด้วยเกี่ยกันด้วยขอแบบใครแบบอยากมงอยากเม้นอะไรหรือเปล่าประมาณนะ ก็ EP ต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยมันจะเป็นเรื่องเล่าแบบสมัยแบบ เป็นแต่ผมไม่ได้เห็นนะแต่เป็นการที่แบบผีเข้าสิงคน อันนี้ตอนในอยู่ช่วงอยู่เขมรนะอยู่ที่ต่างประเทศเลยต่างกันตอนนั้นอ่ะ เรื่องที่แบบพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยแหละก็ย้ายไปย้ายมาสุดท้ายผมก็ย้ายอยู่นู่นอยู่ได้ประมาณ3 ปีนะฮะ อยู่ได้3 ปีแต่ก็เจอเรื่องเยอะแยะเหมือนกันนะฮะเจอเรื่องเยอะแยะเหมือนกันสมัยนั้นก็ตอนนั้นก็อายุได้8 ขวบแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันมัน8 ขวบ 9 ขวบกูจำไม่ได้ฮะไม่รู้ว่า10 ขวบหรือ20 ขวบพี่อะไรช่างแม่งอ่ะแต่ตอนนั้นก็พอจำความได้พอรู้ว่านี่คือผีนะไม่ใช่ผีนะแต่ขอ spoil ไปเลยตัวอย่างเลยมันเป็นการแบบ สิงคน ไปลบหลู่ เรื่องนี้จะมันขนาดไหนก็รอติดตาม EP ต่อไปนะฮะ EP ที่2ไอ้น้องโอเคบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม ไอ้น้อง สาวภาวนาขอให้มีเสียง